สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข 211 บ้านห้วยค้อ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย กำลังมุ่งหน้าไปริมแม่น้ำโขง เพื่อไปลงเรือ ไปสัมผัสปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ไม่เคยพบเห็นในที่อื่น นี่คือท่าเรือของชาวบ้าน ส่วนภาพขุนเขาที่เห็นคือประเทศลาว ต่อจากนี้เล่นเรือเลาะเลียบเกาะแก่งกลางโขง และผืนทรายอันงดงาม ใครจะไปเชื่อว่านี่คือกลางแม่น้ำโขง แต่ยังไงก็ต้องเชื่อ เพราะพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย กับอำเภอปากชมจังหวัดเลย คือพื้นที่เดียวในประเทศไทยที่เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ คนสังคมเรียกบริเวณนี้ว่า พันโขดแสนไคร้ โขดหมายถึงแนวหินที่ผุดโผล่กลางโขง ส่วนไคร้หมายถึงไม้พุ่มขนาดเล็ก กระจายตัวอยู่ตามโขดและริมตลิ่งทั่วไป นอกจากการนั่งเรือชื่นชมธรรมชาติแปลกตา ยังมีการเดินเท้าต่อ เพื่อไปตามหาหินรูปหัวใจ คนเรือบอกเราว่ามันปรากฏอยู่บนผาหินที่ถูกเรียกว่าหินบอก ที่เราเห็นสายน้ำรินไหลอยู่นั่น คือแม่น้ำโขง ตรงที่เป็นร่องน้ำลึก มันคือเส้นแบ่งเขตประเทศไทยกับลาว ในช่วงเย็น สิ่งที่พบเห็นอีกอย่างหนึ่งคือ นกกระยางฝูงใหญ่ หลายฝูง หลายร้อยตัว บินข้ามโขดจากฝั่งลาวสู่ฝั่งไทย สวยงามมากครับ นี่คือภาพทิวทัศน์แม่น้ำโขงในพันโขดแสนไคร้ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย นักท่องเที่ยวสามารถมาสัมผัสได้ตลอดช่วงฤดูแล้ง ขอบใจไทยแลนด์ สวัสดีครับ